สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ อยู่ที่ราชมังนะ วันนี้เป็นเกมทีมชาตินัดแรกในบ้านเราไทยเจอกับ มาเลเซียศึก AFF ก็จะเป็นรอบคัดเลือกอยู่ ใน2 ทุ่มแต่บรรยากาศเงียบเหงามาก อาจจะแบบรถติดหรือว่าอะไรก็ดูอีกทีหนึ่งเห็นว่าตั๋วขายไป 20,000 กว่าใบก็คนอาจจะกระแสอาจจะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ คิดว่าเดี๋ยวพอรอบรองรอบลึกก็น่าจะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอ่ะวันนี้มาพูดถึงผมก็จะ พูดแบบที่ทุกครั้งเคยพูด แต่ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันเป็นเรื่องของ การเข้าไปถ่ายฟุตบอลทีมชาติไทย เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาถามอยู่ว่าจะไปถ่าย ฟุตบอลทีมชาติไทยต้องทำยังไงอ่ะเอางี้ก่อน อ่ะเห็นเสื้อที่ผมใส่ไหมครับ เป็นเสื้อ bib ที่ ให้ช่างภาพถ่าย ลงในสนาม ก็จะต้องใส่เสื้อ bib ส่วนสีไหนก็จะแล้วแต่การจัดการ ซึ่งครั้งนี้เป็นสีส้ม Official อีกสีหนึ่งก็จะแล้วแต่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้ออันดับแรกต้องมีเสื้อ อันดับ 2 คือ ID card ID card เนี่ยเป็น key สำคัญเลย คือ คนก็จะสงสัยว่ามาถ่ายฟุตบอลทีมชาติไทยต้องทำยังไงครับ นี่แหละสำคัญคือ ID card ถ้าคุณทำ ID card ได้ก็แสดงว่าคุณสามารถเข้ามาถ่ายได้ครับ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ การทำ ID card ได้คือผู้เกี่ยวข้องอาจจะเป็นสื่อมวลชน หรือว่าเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทางการจัดแข่งขันของ AFF หรือสมาคมฟุตบอลเขาอนุมัติครับ ถ้าอนุมัติผ่านแสดงว่าคุณผ่านการคัดเลือกก็จะเข้ามาถ่ายได้ แต่เห็นว่า AFF เนี่ยเขาจำกัดสื่อละ 2 ที่อาจจะเป็นช่างภาพ 2 คนประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแท็กที่นั่งครับ เห็นไหมครับ จะมีเลข 40 อยู่ตรงนี้เป็นแท็กที่นั่ง เราก็จะลงทะเบียนล่วงหน้า แล้วเขาจะมีที่นั่งมาให้ดูเลยว่า จุดถ่ายภาพช่างภาพมีกี่ที่นั่ง รู้สึกว่าจะประมาณ ฝั่งละ 80 ฝั่งละ 40 2 ฝั่ง 80จะประมาณนั้นก็ เราจะเลือกล่วงหน้าแล้วก็ได้มารับแท็ก ในวันนี้ เราก็จะนั่งตามจุดตามเก้าอี้ที่เขาบอกรับแท็ก อันนี้คือจุดนั่งช่างภาพ ใครเลือกก่อนได้นั่งก่อน ส่วน Official เขาจะกันไว้ให้อยู่แล้ว คราวนี้ใครอยากมาถ่ายทีมชาติไทยก็ทำขั้นตอนตามนี้ครับ แล้วก็จะมีกฎระเบียบของเขาอย่างสนามเนี้ย ถ้าเป็นผู้ชมรับ DSLR ห้ามเอาเข้านะ กล้องห้ามเอาเข้ากระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าลากห้ามเอาเข้าไม้เซลฟี่ห้ามเอาเข้า ที่เขาติดไว้เลย แล้วก็วัตถุไวไฟอะไรก็จะเป็น กฎมาตรการพื้นฐาน เพราะฉะนั้นใครอยากมาถ่ายทีมชาติไทยทำตามกฎก็มาถ่ายได้ครับ แต่ขอบอกก่อนว่า ถ้ามาถามผมว่าต้องทำยังไงช่วยได้ไหมผมช่วยไม่ได้นะ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรเกี่ยวกับการจัดแข่งขันหรือสมาคมฟุตบอลผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมก็เป็นสื่อมวลชนที่เข้ามาถ่ายได้ เราก็มาบอกเล่าให้ฟังว่าช่างภาพข่าวกีฬาเนี่ยมาเข้าถ่ายต้องทำยังไงบ้าง ก็จะเป็นกฎระเบียบตามนี้ในกฎสากล ในฟุตบอลทุกๆทัวร์นาเมนต์ทีมชาติแข่งก็จะประมาณนี้หมด มี ID card เมื่อไหร่ออกได้เท่ากับว่าอนุมัติแล้ว คุณเข้าไปถ่ายได้ครับ แล้วก็ลงทะเบียนที่ไหน ก็จะมีในกลุ่มของสื่อมวลชนที่ทางสมาคมจะส่งให้ แล้วก็ลงทะเบียนแล้วเขาจะคัดเลือก ก็ไม่มั่นใจว่าการคัดเลือกคัดยังไงบ้าง แต่ว่า ผ่านก็คือได้ดีการ์ด เท่านี้ก่อน เดี๋ยวใครมี คำถามอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะ อะไรที่ตอบได้ก็ตอบให้ อะไรที่ตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วย แล้วก็ใครมีเทคนิคอะไรน่าสนใจก็มาบอกผมบ้าง จะได้พัฒนาไปด้วยกัน วันนี้รูปจะเป็นไง ติดตามดูกันนะครับ ผมก็เหมือนเดิมทำหลายหน้าที่หน่อย อาจจะเก็บ VIP ข้างบนแล้วก็ลงไปข้างล่าง ขึ้นๆลงๆอยู่แบบนี้ครับ ก็หวังว่าจะได้รูปที่น่าสนใจ แล้วก็หวังว่าวันนี้ไทยเราจะเก็บแต้มได้ แล้วก็ได้รูปสวยๆ ช่างภาพทุกคนได้รูปดีๆเหมือนกันหมด สวัสดีครับ ขอบคุณครับ